ผมขอรับรองว่ามาตรการช่วงห้ามเผาเชื่อได้เลยว่าบริเวณนี้จะไม่ให้มีหมอกควันและไฟป่าอย่างแน่นอนครับ
ปัจจุบันหมู่บ้านแม่หยางมิ้นเป็นหมู่บ้านปลอดการเผาด้วยการที่ทุกคนมีจิตสำนึกร่วมในการรักษาและดูแลพื้นที่ป่าแห่งนี้ที่เป็นเสมือนมรดกจากธรรมชาติเอาไว้ ในแต่ละปีเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูร้อนซึ่งเป็นฤดูที่ไฟป่าพร้อมจะก่อตัวเป็นปัญหาลุกลามเข้าถึงเขตป่าของชุมชนการมีมาตรการหรือกฎระเบียบก็คือการจัดการไฟป่าได้ดีตลอดมา
หมู่บ้านแม่ยางมิ้นตอนนี้เรื่อง หมอกควันและไฟป่าไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าชุมชนรู้ดีและก็มีความเข้าใจตระหนักถึง พิษของหมอกควันและอากาศเป็นพิษ ชุมชนพร้อมใจที่จะร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาตรงนี้ จะมีมาตรการในการทุกอย่างในการรณรงค์แล้วก็ช่วย ประชาสัมพันธ์ให้หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยเรื่องการ ป้องกันและไม่ให้เกิดหมอกควันในพื้นที่แม้ชุมชนจะเป็นชุมชนเล็กก็ยังมีมาตรการและก็ ตอบสนองนโยบายของทางราชการที่ให้มาทุกประการเลย ชุมชนนี้มีจิตสำนึกในการ ร่วมรณรงค์และแก้ไขปัญหาหมอกควัน ของไฟป่าอย่างต่อเนื่องเช่นการทำแนวกันไฟการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าจัดเวรยามลาดตระเวน ทุกปีจะมีการทำ แนวกันไฟรอบแปลงแล้วโดยจะมีชาวบ้านเข้าร่วม อยู่เป็นประจำ
จากการทำงานอย่างมุ่งมั่นและเข้มแข็งส่งผลให้ชุมชนบ้านแม่หยางมิ้นได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบปลอดการเผาบรรเทาโลกร้อนเพื่อเผยแพร่แนวคิดรวมถึงกระบวนการทำงานและองค์ความรู้ด้านกิจกรรมปลอดการเผาไปยังชุมชนอื่นๆต่อไป
รู้สึกชุมชนนี้มีความภูมิใจ เนื่องจากมีส่วนราชการภาคส่วนต่างๆให้การช่วยเหลือกัน จนเกิดการยอมรับของหมู่บ้านใกล้เคียง นำไปสู่การจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านแม่ยางมิ้นปลอดการเผาครับหลังจากได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนรู้สึกภูมิใจ มีแรงจูงใจและก็ให้กับชุมชน การจัดการทรัพยากรตรงนี้ให้คงอยู่คู่กับชุมชนและเป็นของประเทศชาติต่อไปครับผม